ปกติใช้อะไรกำจัดหญ้า
จ้างเขาตัด
จ้างตัด วันละเท่าไหร่ครับ
แปลงเนี่ยพัน
แปลงละพัน
ตัดสินใจเพราะอะไรครับ
ก็ดูหลายเจ้านะดูเจ้านี้รู้สึกว่าจะ
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้แล้วก็
โอเค
มั่นใจใช้งานได้จริง
นี่ก็บริษัทมีตัวตนจริงเนาะ
ใช่ครับบริษัทมีตัวตนจริง สวัสดีครับวันนี้เกษตรพอดีเรามาส่งรถอยู่ที่ชัยภูมิอำเภอเทพสถิต ครับบ้านลูกค้าเป็นสวนเป็นบ้านสวนปลูกเกี่ยวกับอะโวคาโด มีมะละกอมีหลายอย่าง ครับวันนี้รถที่ลูกค้าสั่งเป็นรถตัดหญ้าใบวายรุ่น F513TE ครับเป็นรุ่นกำเลี้ยวมาดูนะครับว่าหญ้าลูกค้าสูงหนาประมาณไหนนี่ครับ เยอะ หญ้าเยอะถือว่าหนาครับแต่ว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ตัดง่ายสบายครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวรถ F513TE เป็นยังไงตัวนี้เป็นรถตัดหญ้าใบวายรุ่น F513TE เครื่องยนต์ 13 แรงม้าจำนวนใบมีด 42 ใบมีดเบื้องต้น ดูตรงนี้เป็นโช้คแล้วก็จะมีตัววาล์วปิดเปิดน้ำมันส่วนตัวนี้เป็นกรองให้ดูแลเป็นพิเศษหน่อย กรองตัวนี้จะเป็นกรองเปียกผมจะลมน้ำมันไว้ให้จะมีประมาณนี้ ตัวนี้ก็สามารถออกมาทำความสะอาดได้ตอนที่เราชโลมเราต้องเอานี้ออกมาด้วยเอาดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็มาชโลมด้านนอกกันให้น้ำมันไม่ลงคาบู
เริ่มเพื่ออะไร
คือตักฝุ่นครับใช่ครับผมตัวนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่าย 20 ชั่วโมงแรกหลังการใช้งานเราคำนวณเอาคร่าวๆครับ 20 ชั่วโมงแรกเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์พร้อมกันเลยจำนวนใบมีดประมาณนี้ตัวใบมีดของตัว F513TE จะประมาณนี้ พี่ลองดู ใบมีดจะเป็น3ใบซ้ายขวากลาง ทั้งหมดมัน 42 ใบมีด 14 ช่ออันนี้ก็เป็นกุญแจสตาร์ทนะครับเป็น Electric Start วิธีการสตาร์ทก็เปิดโช้คเร่งคันเร่งช่วยเขาหน่อยเปิดสวิตช์ on พอรถติดปุ๊บให้เราปิดโช้คทันที ใช่ครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูก่อนสักรอบหนึ่ง โอเคอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งผมเข้าเกียร์หนึ่งไว้ เวลาเราจะสั่งทำงานของใบมีดเร่งเครื่องเขาหน่อย เร่งเลย แล้วก็ ใบมีดทำงานแล้วตอนนี้ตัดเลยครับ นี่นะครับหญ้าที่ออกมาจากการตัดของใบวายครับ ก็จะเป็นสับละเอียด น้อยสุดครับแล้วกำ จะเป็นการหยุดล้อ ทีนี้พี่ลองกำสองข้างดู ลองกำสองข้างดู ก็จะเป็นอิสระ ใช่ครับมีเท่านี้เลยทั้งหมดของรถตัดหญ้ารุ่นนี้มันก็ง่าย2 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าได้หลายแถวเลยนี่ไม่พอ5 นาที ใช่ครับ ถ้า เราไปเจอก้อนหินใหญ่ๆเนี่ยซึ่งเวลาใบมีดมันทำงานเนี่ยมันทำงานแบบนี้ครับ มันจะส่งผลต่อใบมีดเลยครับถ้าสมมุติว่าเราเอาใบมีดไปโดนหินหนึ่งเลยครับมันจะทำให้ใบมีดแตก ใช่ครับถ้าเราเจอก้อนหินก้อนใหญ่ๆอย่างก้อนเนี้ยครับต้องเอาออกแน่นอนเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับมันใหญ่ขึ้นอ่ะไม่ยากครับแต่ว่ามันจะยากตอนที่ว่าเรากดใบมีดลงแล้วมันไปโดนหินใช่ครับก็จะส่งผลต่อใบมีดประมาณนั้นแต่ถ้าหญ้าอย่างเงี้ยครับสบายครับตัดได้เลยเดี๋ยวผมลองให้ดูเอาข้างบนนี้ไหมพี่
เออลอง
เดี๋ยวลองข้างบนนี้ดีกว่าโอเค
สมมติใบมีดมันเสียหายไปเลยที่ร้านมีอะไร
มีครบครับผมสามารถสั่งกับผมได้เลย ใช่ใบมีดเนี่ยเป็นตัวคมหน้าหลังครับทั้งหน้าทั้งหลังเขาเนี่ยจะเป็นแบบคมทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าข้างหน้ามันไม่คมเนี่ยเราสามารถสลับใบมีดเอาข้างหลังมาไว้ข้างหน้าได้ก็เดี๋ยวผมตัดเข้าไปข้างใน ผลที่ออกมาโอเคนะพี่พอใจ
ครับอันนี้พอใจมาก
หญ้าที่ออกมามันก็สั้นเลยแล้วก็เป็นสับละเอียด
สั้นและ สับละเอียดให้เลย
ใช้งานง่าย
ได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ทุ่นแรงมาก
เบาไหมครับกำเลี้ยว
เบาเบามากเบามากสำหรับคนอายุมากนะ
<laughs> ผู้หญิงก็ใช้งานง่าย ใช่ผู้หญิงก็ใช้งานได้สตาร์ทไฟฟ้าก็ง่ายแล้ว
แล้วไปเห็นรถจากไหนครับ
จากในเพจ
ในเพจ
ใน Facebook อ๋อไปเจอเกษตรพอดีใน Facebook อ่านคอมเมนต์ดูรีวิว
ดูรีวิวดูคอมเมนต์ดู
ก็เลยสั่งซื้อ
ไปสั่งซื้อ
ครับผม
แล้วตัดสินใจเพราะอะไรครับ
ก็ดูหลายเจ้านะแต่ดูเจ้านี้รู้สึกว่าจะ
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้แล้วก็มั่นใจ
โอเค
ใจ
มั่นใจว่าใช้งานได้จริงทนอย่างนี้
ครับผม
นี่ก็บริษัทมีตัวตนจริงเนาะ
ใช่ครับบริษัทมีตัวตนจริง
ปกติใช้อะไรกำจัดหญ้า
จ้างเขาตัด
จ้างเขาตัด
จ้างตัด วันละเท่าไหร่ครับ
แปลงเนี่ยพัน
แปลงละพัน
แปลงละพัน <laughs>
เดือนอะไรเดือนละครั้งเอง
เป็นหมื่น
ไม่มีอะไรแล้วทีนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับครับผมวันนี้ก็สรุปผลของรถตัดหญ้าใบวายรุ่น F513TE นะครับก็ตอบโจทย์ลูกค้าครับลูกค้าชอบพอใจอย่างมากครับผมก็สนใจสั่งซื้อนะครับแจ้งตามช่องทาง Line Facebook YouTube หรือว่าโทรมาสั่งกับเกษตรพอดีได้เลยครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝนมาแล้วครับตัดไม่ทันเสร็จเลยครับสวัสดีครับ